สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู ปูผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำ ปูผัดผงกะหรี่ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ กันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อกันเชียงปูนะครับ น้ำมันน้ำพริกเผา กระเทียมสับ น้ำมันหอย ไข่ไก่ ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงกะหรี่ นมจืด ขึ้นฉ่าย ต้นหอม หอมใหญ่ พริกแดงซอย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาปูมาลงนึ่งก่อนนะครับ นึ่งก่อนสัก5 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะนำไปผัด เดี๋ยวติดตามกันนะครับ เมื่อเรานึ่งปูมาได้ครบเวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดดู เดี๋ยวเราก็จะนำขึ้น แล้วก็นำไปผัดต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมน้ำปรุงกันก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอา นมนะครับ นมจืด นมสดนะครับ นมสดรสจืดใส่ลงไป ตามด้วย น้ำมันน้ำพริกเผา ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงกะหรี่ แล้วก็น้ำมันหอย ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเรากวนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพักไว้ก่อน ส่วนไข่นะครับ ไข่เราก็จะ ตีไข่แดงให้แตกแค่นั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อย ใส่ลงไปผัด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ลงมือผัดกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ กระทะตั้งเตานะครับ เปิดไฟ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอากระเทียมนะครับ กระเทียมสับ ลงไปผัด ผัดเจียวไปก่อนนะครับ ให้กระเทียมเราเหลืองหอมนะครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ สำหรับเมนู ปูผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆ ต้องการจะเอาปูในส่วนไหนนะครับ จะเอาเป็นตัวก็ได้ หรือจะเอาแยกมาเป็นเนื้อล้วนๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดความชอบ นี้เมื่อกระเทียมเราเหลืองหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน้ำที่เราปรุงไว้ทั้งหมด ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน แล้วก็ทำการรวนไปเรื่อยๆ จนให้น้ำเรา เริ่มข้นนะครับ เริ่มข้นแล้ว เดี๋ยวเราค่อยจะ นำไข่และนำปูลงไปผัดต่อ ก็ ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ในการทำผัด ผงกะหรี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไข่นะครับ ไข่ลงไป แล้วก็ ผัด ส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากันเลย นี่น้ำเราก็เริ่มข้นแล้วนะครับ เริ่มข้นแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาเนื้อปูนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ไม่ต้องคนแรงนะครับเดี๋ยวเนื้อปูเราจะแตก เดี๋ยวจะไม่น่าทานนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา ผักทั้งหมดใส่ลงไปเลย หอมหัวใหญ่นะครับ ต้นหอม ขึ้นฉ่าย นะครับ เมื่อใส่ทั้งหมด ลงไปหมดแล้วนะครับต่อไปเราก็จะผัด ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อ ตักเสิร์ฟใส่ชามนะครับว่าหน้าตาสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ปูผัดผงกะหรี่ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาพริกแดงโรยนะครับ เพิ่มความสวยงาม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ปูผัดผงกะหรี่ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ